วันนี้ผมจะมาทดลองนะกับเซต Skud อีกทีนะที่ full damage บวกรองเท้าเจาะเวทแล้วก็ดาบแดงชิ้นแรกนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะอารมณ์แบบผมเล่นไอรีดาบแดงชิ้นแรกเลยนะ <laughs> ก็ damage อะทะลุออกไปเกือบ สี่พัน เลยนะครับ ต่อยสองหมัดเท่านั้นเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า นี่คือการ spoil ที่หมัดหนักมากครับ <laughs> จะเป็นยังไงก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นเป็นกำลังใจด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปรับชมเลยครับ แนะนำพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์ไว้วางใจที่สุดในตอนนี้ การันตีผู้ใช้งานมากกว่า สามแสน คน สะดวกรวดเร็วใช้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลย โปรโมชั่นนะโค้ดคนดูช่อง PANNAWAT นะฝากด้วยนะครับ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน เอาไปลดได้อีกนะ เปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้นครับ ใครกำลังมองหา ไอ ดี RoV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มี ไอ ดี ให้เลือกเยอะ skin rare เพียบ การันตีผู้ติดตามกว่า สองแสน คน ชื่อเพจใต้คลิปครับผมเกมนี้ผมกด ไอ ดี เพื่อนแล้วก็เล่นมากับน้องนะครับแล้วก็เพื่อนนะประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ดาวบวกนะกับ Skud นะ เซต damage ที่แรงขึ้นไปอีกนะกับรองเท้าเจาะเวทนะแล้วก็ดาบแดงชิ้นแรกครับมาดูนะ <laughs> และเกมนี้เจอ comp หมิงด้วยไง บอกเลยว่าโคตรชอบนะ เป็น comp ที่ burst damage ได้แบบแก้ทางแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบเนี้ย ก็พลังโจมตีอ่ะ ยิ่งแรงขึ้นอ่ะยิ่งมีส่วนนะครับทำให้ Skud อ่ะ มี damage ที่รุนแรงมากขึ้นนะ ก็ต่อจากพลังของ max เลือดนะครับ ก็มาดูกันนะว่าจะหมัดหนึ่งหรือว่าสองหมัดเนี่ย จะสามารถทุบนะร่วงไปเลยหรือเปล่าเนี่ยครับ <laughs> ปกติก็จะเห็นแค่สกัดสายเวทนะที่ patch ก่อนเนี้ย patch นี้ก็ดูเหมือนว่าจะย้ายแบบว่า มาเน้นกายภาพแทนนะครับ แต่รองเท้าเจาะเวทเนี่ยผมลองแล้วโคตรแรงเลย เอาไปหมัดดึงเพื่อน โอ้โหครึ่งหลอดเนี่ย แต่ว่าโดนลำสวนตรงนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ดึงระยะมาก่อนเนี่ย ถ้าผมโดนปลาดอกอีกรอบนึงเนี่ย อาจจะล่วงได้ครับ <laughs> โอเค รอรองเท้าเจาะเวทนะครับผมว่าน่าจะแบบเห็นผลได้ชัดเจนเลยนะ จาก damage ของ Skud นะครับ ทุบแรงขึ้นจริงครับ เวลสี่เนี่ย สามารถที่จะเก็บ combo หนึ่ง เก็บ kill ได้เลยนะครับ อะไรประมาณนั้นนะ โอ้ยเหมือนจะ safe นะ น่าจะคิดว่าเป็น timing ป่าหรือ โอ้โห คือมันต่อย creep แบบ ทีเดียวอ่ะหายไปเลยนะ
ป้อมเลนมังกรของเรา
เรียกได้ว่าแรงมากๆครับ นี่ผมเล่น Skud นี่อารมณ์แบบประมาณกับทะเฮ้ย กับไอรีเลยนะ ที่แบบเล่นดาบแดงชิ้นแรกเนี่ย <laughs> โอเค ฟอเรนติโน ulti ไปแล้วตรงนี้ครับ เหมือนจะมีการ fight กันเกิดขึ้นชาร์จ skill สองมาตรงนี้ครับ ปัดสะบัด ulti แล้วก็พุ่งทุบครับ โอ้โห หายไปเลย สวยมากเพื่อน โอเค เราโฟกัสไปที่ carry นะ จะดีมากครับ โอ้โห ต่อยแรงมากรองเท้าเวท รองเท้าเจาะเวทแรงจริงครับ แต่มันต่อยช้านะ แต่ว่าก็จะได้เรื่องของความแรงเพิ่มขึ้นนะครับ เฮ้ย ทุบให้หมัดหนึ่งโหแต่ว่าทุบตอนที่อันเตะดิ โอเค โดนพลังผีเสื้อผมนะ โหนี่ขนาดตอนที่ฟอร์เรนกดอันเตะนะ ผมยังทุบแรงมากเลยอะ เอาได้ได้เพื่อน ยังไงรวบไหม ให้เขา skill ไปไปก่อนเนี่ย อ่า เพื่อนไม่ได้ครับ โอเค เหมือนจะกลับไป retiming นะ ผมก็นึกว่าจะได้ต่อนะครับ โอเค ดาบแดงชิ้นแรก อะไรที่ไม่ได้เห็นก็ได้เห็นนะกับสกัด patch ใหม่ครับ ก็นั่นแหละนะครับ กาลเวลาก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะ เราก็ต้อง ปรับตามเขานะครับ ก็ถือว่ามีอะไรใหม่ๆ ก็ทำให้เกมมันสนุกมากขึ้นนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเค หมัดเดียวแบบ คือหมัดเดียวแบบรู้เรื่องจริงอ่ะในการเคลียร์ wave นะ แบบนี้ผมก็ได้เติมไวดิ หรือว่าช่วยในเรื่องของการแบบทำให้เราเนี่ยฟาร์มได้ไวขึ้นนะ โอเค บอกเลยว่าได้ดาบแดงอ่ะหมิงรู้เรื่องนะไอ้ตรงกลางนี่น่าเล่นมากเลย ผมชาร์จ skill สองรอเลยก็พุ่งไปทุบ โอ้โห ทุกคนมองไปที่นาฬิกาตอนนี้ครับ เพียงแค่สามนาทีกว่าๆเท่านั้นนะ ผมทุบไปเกือบ สองพัน นะ คือ damage สองพันเนี่ยมันแรงมากนะเว้ย แรงแบบแรงจริงอะ
Your team has destroyed a
โอเค ผมว่าถ้าแบบเราเนี่ยจะลุยอ่ะสามารถเอาสกัดมาแก้ทางได้เลยนะ เพราะว่าลุยอ่ะก็จะเป็น comp ที่แบบ แพ้ทางพวกตัว burst damage นะ ซึ่งสกัด patch ใหม่อ่ะ กับการออกของพลังโจมตีที่เน้น มากๆนะครับ ก็จะ burst damage ได้โหดขึ้นนะครับ แถม ulti เขาเนี่ย ก็ยังสามารถผลักออกจากวงได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สกัดก็อาจจะแก้ทางรุยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ กับเซต เน้นกายภาพ damage ด้วยนะ โอเค เออเราได้บนแล้วครับ อย่างนี้ผมน่าจะสวิตช์เลยนะครับ เวทบูป่ะเพื่อน โอเคเพื่อนเข้าไปแล้วนะ จริงๆถ้ามันลึกมากเราก็ไม่ต้องเข้าไปนะเนี่ยเห็นปะคือถ้าพุ่ง skill หนึ่งเข้าไปผมบอกเลยว่าเหงาแน่นอนนะ <laughs> ใจเย็นเข้าไว้ครับ เราเน้น one shot นะแบบ ทุบทีนึงร่วงอะไรเงี้ย โหแต่ผมว่าไม่น่าได้แบบมันน่าสองหมัดนะ คิดว่าสองหมัดน่าจะพอมีลุ้นนะ แบบหมัดหนึ่งอ่ะ จาก skill สองหมัดต่อไปก็คือต่อยธรรมดานะ <laughs> อาจจะสองถึงสามหมัดนะ ประมาณนั้น โอ้โห สองพันแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
ตอนนี้ก็อดใจไม่ไหวแล้ว <laughs> ที่จะได้ดาบแดงเลยก็มันจะเป็นการ combo กับ Frost Hammer เว้ยทุกคนแบบ คือดาบแดงมันก็แรงขึ้นไปอีกอะเอ้ย โอโดนแฟร์วะต้อง ulti ออกนะ โอเค เห็นได้ชัดว่าขนาดผมแบบไม่ได้ออกของแท้งเลยอ่ะคือก็ยังยังคง concept นะอึดนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ใช่ปะ โอเคผมได้ดาบแดงมาแล้วทุกคน ขอสองชิ้นนี้พอเลย Frost Hammer กับดาบแดงกันตอนนี้ ไปแล้วจ้า ทุบใครก็ได้นะตัวบางๆเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปจุดแข็งของเซตเนี้ยก็จะเน้นแบบเจอตัวบางนะจุดอ่อนของเซตนี้ก็คือนะครับการที่ออกแท้งมาแก้นะแบบไม่ว่าจะเป็นเกาะไนท์เพจเชอฟลอสเกาะสะท้อนอะไรเงี้ยมันจะแก้เซตนี้ได้ดีนะครับแล้วก็ เฮ้ยระวังเพื่อน เฮ้ยปุ๊บโอ้ยโอ้โห มาดิ ดึงมาก่อนเนี่ยครับ ปัดสะบัดไปแล้วก็เอาไปหนึ่งหมัดครับโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน ช่วยหน่อย สวย <laughs> เถื่อนปะผมว่าโคตรเถื่อนเลย คนเห็นผมทุบ เซนิเทียปะโอ้ไม่อยากนึกภาพถ้าถ้าผมแบบ ได้ combo กับ Frost Hammer เนี่ยแบบ ดาบแดงบวก Frost Hammer ที่บวกพลังโจมตี เฮ้ยโอ้โหอย่างนี้ก็โดน shutdown ไปครับ ทุบไปหมัดหนึ่งเลยก็ตีธรรมดานะก็จะเป็นการ combo แบบ ดาบแดงด้วยนะคูณสองนะเมื่อเลือดเมื่อเลือดน้อยเนี่ยครับ โอเค ดูของผมดิ <laughs> อย่าเปิดผมนะมัน patch ใหม่แล้วนะสกัดนะครับ แต่ถ้าหลังสองชิ้นนี้ผมก็น่าจะเป็นเน้นเกาะนะเป็นโอดินอะไรเงี้ยเฮ้ยแล้วแท่นโอ้โหหายพอดีครับ แบบนี้เซนิเทียน่าจะเอาเรียบร้อยครับ <laughs> มันมีตัวแก้ซินนะคือคลิกซิกเนี่ยครับคือถ้าคุณ wind walk อ่ะแล้วกบกดกด ulti นะใครที่อยู่ใกล้อ่ะบอกเลยว่าโผล่หมดนะ เรียบร้อยเลย เออเซนิเทียก็ไม่น่าชอบกบนะเฮ้ย อือหือจริงๆถ้าช็อตเมื่อกี้ผมชาร์จ skill สองไว้นะ มีโอกาสที่ผมจะเข้าไปแล้วก็ทุบนะ แบบทุบสวนนะโอเคผมได้ Frost Hammer มาแล้วครับ มา พร้อมดู damage แล้วตรงนี้โอ้โหเขาลงหลุมไปแล้ว ต่อไปก็น่าจะเป็นโอดินนะกับการ combo ที่แบบเมื่อเราโดนโจมตีแล้วก็ก็จะมีนะพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้น โอ้ย สามพันแล้วนะเมื่อกี้สามพันนะ เริ่มแรงครับ เรียกได้ว่าคูณสองนะจากตอนที่ผมพูดไปนะในช่วงสามนาทีกว่านะที่พันเจ็ดตอนนี้ก็จะสามพันแล้ว เฮ้ยรวบสวย ปาด ulti โอ้โห โหแล้วแบบมันเป็นการ combo ที่แบบลดเกาะด้วยไงยิ่งได้ลดเกาะยิ่งทุบแรงขึ้นนะ โอ้โหหายไปเลยครับ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
แบบนี้เราก็น่าจบได้ไหม โอ้ยเฮ้ยโอ้ฟิกหลบ จบไม่ได้เพื่อน เขาจะเกิดแล้วนะ เอ้ยพุ่งไปแล้วเลย ฮะ เดี๋ยวนะหมิงออกเหรอเพิ่งมาออกเลยตอนนี้เพื่อนโอ้โห มาเล่นให้จบเกมก่อนดิ <laughs> เหมือนจะมีคนยืนบอร์ดหนึ่งคนเนี่ย ไม่เป็นไรผมเล่นมาแบบจะจบแล้วอะ ปัดช่วยเพื่อน ไม่ได้เว้ยจบไม่ได้ว่ะ carry เราตุยครับ ไปหาฟาร์มก่อนเลยกันนะ
ยังไม่พร้อม
จริงอยากเอ้ยสามพันสองครับเริ่มโอเคแล้วเนี่ย สี่พันจะไปถึงปะทุกคน สามพันสามเนี่ย บวกน่าจะบวกจากโอดินนะนิดนึงครับ แต่ว่าถ้าเกิดได้เดอะมินิเชอร์เนี่ยก็ไม่แน่นะ carry เขารวยอยู่เนี่ย เฮ้ย สี่พัน มาจริงมาจริงมาจริง damage ม่วงครับ ทุบคีไปเมื่อกี้เกือบสี่พันนะ โอ้โห ไม่อยากจะนึกเลยนะว่าถ้าเกิดผมทุบใส่คนเนี่ย damage สี่พันเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ ถ้าเลือดเต็มหลอดนะตัวบางอ่ะก็น่าจะเกือบหายนะผมผมคิดว่างั้นนะครับ ไอ้ข้างบนเขาแยกดันอยู่ โอ้โหฟาเรนเหรอ ขอมาดึงก่อน เฮ้ย เอาดีเอาดีเอาเอาโอ้โหถ้าไม่กลับโดนผมนะอีกหมัดหนึ่งน่าจะร่วงนะเนี่ย <laughs> แรงใช้ดงใช้ได้วะ ให้ผมว่าตอนนี้เราไปเล่นปิดเกมดีกว่านะ เฮ้ยมันสี่พันจริงทุกคนมันมันถึงว่า ทุบคีไปสี่พันนะ โอ้ยขึ้นได้นะ ลบโดนไหม ไม่โดนอ่ะ เฮ้ย carry flicker ทุบโอ้โห คือตอนนั้นคือมันมันเยอะมากนะ damage อะ มันมองไม่ชัดเลยนะว่าโดนไปเท่าไหร่ครับโอ้โห โอ้เมื่อกี้สองหมัดเท่านั้นครับ สองหมัดจริงๆ combo ulti แล้วก็ทุบไปหมัดหนึ่งแล้วก็ต่อยอีกทีหนึ่งครับ ร่วงเลยนะครับวิบนะ หรือว่าเอาไปใช้ในการเล่นได้เลยนะ ก็อย่างที่บอกไปครับ จุดอ่อนจุดแข็งก็ต้องดูดีๆนะ ต้องมีตัวบางเยอะเท่านั้นนะครับ ถ้าเจอตัวแท้งเยอะเนี่ย มันอาจจะทุบไม่ค่อยเข้านะ มันก็เข้าแหละ แต่ว่ามันอาจจะไม่แรงเท่าตัวบางเนี่ย เพราะมันเป็นเซตที่ damage ไม่ได้มีมุรามาสะนะครับ ที่จะต่อยแท้งเข้านะ โอเค โอ้หมัดพี่หนักจริงว่ะพี่ แต่คือตกใจเลย damage สี่พันเนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้กับ Skud เซต damage ที่แรงขึ้นมากๆครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อ